พี่ๆสองคนก็รู้จักกันตั้งแต่แบบสิบ
บางรักซอยเก้า
กว่าเลยป่ะคะ
ใช่ก็ตั้งแต่แรกๆเลยเนาะ
อืม
หนูแอบถามหน่อย
ยี่สิบปี
คือคือช่วงนี้หนูก็เป็นช่วงโตขึ้นเนาะหนูอยากรู้ว่าแบบเคยคิดไหมตั้งแต่ตอนที่เจอกันตั้งแต่แบบวัยรุ่น
เออ
หน่อยว่าเออตอนแก่ไปจะยังได้ทำงานด้วยกัน
ไม่ได้คิดเนาะอาคิดไหม
คิดนะ
แกคิดเหรอ
เพราะว่าถ้ายังทำงานแบบเดียวกันน่ะ
อ๋ออย่างเดียวกันก็จะได้เจอกัน
ยังอยู่ในวงการก็ได้เจอกันอยู่แล้ว
เออหนูกลัวว่าวันหนึ่งจะแบบไม่ได้ทำงานกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เจอไม่แต่ถ้าเพื่อนอย่างเอแคร์เนี่ยก็จะน้อยลงนะ คราวนี้เพื่อนมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง
แล้วแต่พอหายไปแต่กลับมาเจอมันก็จูนได้
มันจูนกันติดเพราะมันแบบพี่น้องมันเจอกันบ่อยอะนึกออกป่ะ
เจอเดี๋ยวก็เจอกัน
อืมดีอ่ะ
เพราะเราไม่ได้มีเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันไงนึกออกป่ะ
แต่พี่กิ๊กเนี่ยเพื่อนจะน้อยลงเพราะว่ามีปัญหาคนทั้งวงการ เขาเป็นคนคัดสรรเป็นคนเลือกที่จะทำงาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่เขาเชื่อนะ
เอาจริงๆ
ไม่เราเปล่าพี่เชื่อเพราะเพราะไม่ปฏิเสธด้วยค่ะ
เพราะแกรวย
คือยืนทอดหมูต่อไม่ปฏิเสธ
ไม่ปล่อยให้มันพูดไป
พอรวยระดับพันล้านก็จะเลือกงาน
อ่า
คือถ้าดาราคนไหนเนี่ยที่มีประวัติอะไรกับแกไว้นะแกจะไม่ทำดูดิ
ไม่พี่กิ๊กชอบคนนิสัยดี
เห็นปะ
ทั้งหมดแม่ไม่ปฏิเสธอะไรเลยอ่ะลดนะ
และใครเนี่ยที่ยังได้ทำงานกับพี่กิ๊กแสดงว่าคนนั้นนะมีคุณภาพผ่าน
เราไม่อยากจะไปขัดเขา
อ๋อ วกกลับมา
อวยตัวเองอวยตัวเอง
วกกลับมาอวยตัวเองแล้ว
คนดีเห็นไหมคนดี
อ่
อวยตัวเอง
ถ้าไม่ดีแม่เขาไม่ทำด้วยใครไปสร้างประวัตินะล้าวฉานกับแกไว้เนี่ยจำจนตาย
า ต่อขอมาว่าเป็นคนที่
เป็นไงนะ
หั่นผักหั่นอะไรเป็นนะแม่
อ๋อเหรอเมื่อกี้หั่นหมูตรงนี้บ้าง
จบหูดับกันหมด
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เมื่อกี้เอาหมูวางไว้ตรงนี้บ้างคิดดีๆดิ
ไม่ใช่
อ๋อหนูจิ้มในนี้
อ๋อโอเคโอเค
หนูจิ้มตรงนี้เมื่อกี้กูเครียดเลยกลัวไม่ได้ร่วมงานกับพี่กิ๊ก
พี่กิ๊กชอบคนนิสัยดี
เห็นปะคือถ้าดาราคนไหนเนี่ยที่มีประวัติอะไรกับแกไว้เนี่ยแกจะไม่ทำ
กูกลัวไม่ได้ร่วมงานแล้วเมื่อกี้กูเตรียมแล้วอุ้ยรถตู้มาแล้วโดนอุ้มขึ้นแม่หนูขอโทษไม่มีนะไม่มีหมูบนเขียง
เออสุกแล้ว
อ่ะสุกแล้วเอา
เชฟแอบขำ
ป่าจาน
จานอะไร
จานใส่หมูอ่ะ
นี่ไงวางตรงนี้ เช็ดแล้วก็อืม
ต้อง ต้องดูแลต้องดูแลเดี๋ยวไม่ได้ร่วมงานกับพี่กิ๊ก เพราะฉะนั้นหนูได้ร่วมงานกับพี่กิ๊กรอบสองแปลว่าหนูก็เป็นคน quality
คนดีคน